สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง เลิกเรียนตอนเที่ยงเนาะป้าลุง
สบายดีแม่ลอย
สบายดีล่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาอึ่ง Family เนาะ
เข้าเรียน
ปาดหงเด็กๆกินก่อนเนาะ
แม่ตักแล้วละเอิ้น
ปาด
เจ้าจะตักนี่ให้เด็กๆพี่น้อง
ตัวนี้คือปาด
แจ็คเอ้ยมากินเด้อแจ็คนี่เด้อ
เอาไว้เถอะ เอาไว้นมกิน เอ้า คือปาดเบิด
อ้าว คนหนึ่ง
เป็นเปียงไว้ก็ได้ มันเป็นเปียงไว้ก็ไว้ให้เรา มันสลัด อ้าว
กินเลย
ตักกระโตนอยู่เฮือนติ
หนึ่ง สอง
กินไปไหน เอ้า กินอันนั้นบ่ บ่ลอกบ่
กินงามไม่ดีเด้
บ่ลอกไปละ
ใจมันคือเดียวว่าออกว่าลูกกะใจมัน คนหนึ่ง
แม่ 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 แม่
จานนึงก็ได้
อ้าว ตัวใดอีก ตัวใดนี่ เอาตัวนั้นแหละ
แซ่บได้ปะ
ได้ตัวใด
แซ่บนะ
กินกับข้าว
กินกับข้าวอะไรมาหงหวาน
จิ้มหน่อย
บอกค่ะ กูเอาของกู
ลอยเจ้าลอย นี่เห็นว่านั่นน่ะ
เจ้าตัวใหญ่มาลอย เอาเร็ว ของเจ้าตัวใหญ่ นี่ อ้วนบอกของเจ้าตัวใหญ่เลย นี่ เลย กินเลย ของเจ้าตัวใหญ่เลย อันนี้ของเจ้าแจ่ม
อ้าว ครบวันนี้ผู้ละอันเลย ผู้ละถ้วยนี่
กินแม่นั่นบ่
เออ
เอาไว้สามอันนี่เครื่อง
ไปเลยครับ
เดี๋ยวลง
โอ้ ของไผแหละ ไว้เจ้าของมัน
ผู้ใด
เสียงย้อน เอ๊ะ มาพูด
มาเด้อ หมี่ให้หมี่มันเด้อค่ะ
มันกินแล้วก็โตเกินมาเดียว
ไปกินที่พูดเกินมาเดียวไป มาเลย อ่ะ แจ็คได้อยู่ไส แจ็ค มากิน มากินนี่ เห็ดอะไรนี่ สุกแล้ว นอนเลย
เนี่ย จับกินเนี่ยมันจะนะกลับมานั่น
เบิ่งแม่ก็สิไปนั่งกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าแซ่บส่ำใดของลุงสุกใหญ่เนาะ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่
โอ้ ป้า
เด้อ พูดมาเอาเด้ อ่ะน้องลอยบ่นี่ของผู้ใด
หาขายปลาขายยังบ่ได้ซื้อ
โอเค
เราได้ปลา
ตั้งไว้นี่เออกิน
ปลาซิวกับหอยหยังผักกันจองเพิ่นเสียไปขาย
ฮะ
กันจองหอยเนี่ย
ของน้องลอยนี่คือ
ตั๊กแตน
ไหนวัดดิ
ตั๊กแตนขั่ว
พี่ของเจ้านี่
ขายเด้ ขายทางบ้าน
ของเราขายได้นั้นเนาะ
บอกตักเอาก็ได้
บ้วงกะเอาไว้ให้ลูกหรือบ้องเอาไว้
ไม่ใช่ของใครเป็นของใครนะ
เอามาไว้เป็นคอแจ็คฮะ
เตรียมเพมาตั้งกินในเทิงกระโตกพี่
เอานี่ขอเอแจ็ค
เอาเทิงเหรอคอแจ็คของปลาไข่อะ ฝนตกไปนอน กึ่มไปนอนวันนี้ฝนตกแล้ว
อ่ะนางลอยมานั่งกินมาพี่ลูก มานั่งกินพี่ร้อย อันนั้นนี่ตัวพ่อปาดหั่นแหละ อันนี้มาพ่อปาด
นะมีที่ไรมันหนักนะมีนะ
นี่จับกินตัวนี้ลูกเอาเช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนไป ใช้ผ้าเช็ดมือเด้มือเปื้อนเลย เอาของตะพุดได้ใช้เงากระโตก
ผ่าอยู่
เงาเทิงในใช้ของเจ้าทางหลังเหียนะ
หาล้างมือเลย
ทางหลัง
ไปมีไปหาล้างมือเอาลูก
เช็ดเอาผ้ามาเช็ดเนาะ
แต่ อ้วนก็แค่นี้มีเจ้านะอันนี้มีเจ้าชูเดี๋ยวบุญก่อน
จนแล้วความมีทางหลังบ่เห็น
มีบะปะมี
เอาบ่วงตักเอามาเนี่ยมันเปื้อนจะกินไปนะ กาบมันแล้วไปให้ปูให้ปลาให้เป็ดไก่กิน เบิ่งหกมันแล้วเอา
เอาเช็ดเนี่ย เช็ดมือนี่
เช็ดมือเช็ดปากน้ำ
เช็ดปากก่อนแล้วจะเช็ดมือเปื้อนเมื่อไหร่
เอาขึ้นเทิงเนี่ยกินอยู่เทิงเนี่ยแจม
กินเทิงหมดจำ กินอย่างงามกินสดกิน
แม่ญาติกินนี่
เอิ้นปลาลุงกินน้ำแหละกินนี้เด้อปลาลุง
เอาตั้งเอา มัดกันเยอะเอาของใครของมัน เอาเอาไว้
เช็ดมือเลย
เอาเช็ดมือ
มีเช็ดปากน้ำนี่เช็ดนี่
กินมานี่ แม่ก็กินหงสุกนี่กับข้าวเลย
เอาเช็ดกินเอาจะนี่นะ กินเมบอกปลาลุงในกินยังไง
ปลาลุงกินมีเด้อ
กินไว้
เอาคือจับบัดนะลูก
นี่ปลาลุงเอ้ย ปลาลุงเอ้ย
ลุงอยากได้เด้ชะนอนงาม
แซ่บบ่ลอย
แซ่บ
แซ่บบ่
เดือดขึ้นมาหนึ่งพอ
คนตอบอ่ะ
กินไล่คำเติบละ
บ่วง เอาบ่วงไง
จะญาติกัน
บ่มีบ่วงตักอันนี้เลยบ่วง
โอ้ยอร่อยเด้ กินมะฮุงอร่อยเด้ลูก
แม่ มันฉี่
ไม่เหียอะไร ตักงามๆตัวเนาะ
เออถั่วแตกถั่วแตก
เอาบ่วงซักเอาล่ะ ซักเอา
เอาเปลี่ยนบ่วงก่อนเด้อ ถั่วก่อนเด้อ
มันบ่เป็นหยังมันอยู่เทิงนี่หน่อย
เอาบ่วงซักเอาเลยพุด
บ่หัวนะแจ่ม
เออ ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ຕັດອັນນັ້ນ ແມ່ນ.
ນີ້ ຕັກແບບນີ້
ເອົາຕົວນ້ອຍໆ
ນີ້
ມັນໃຫຍ່ກໍຕັດເຄິ່ງ ເປັນບໍ່?
ບໍ່ເປັນ ຕັກໝາກຫຸ່ງ
ເປັນ ມັນອ່ອນໆໜຶ່ງ ເອົາບ່ວງຕັກ.
ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັນຍາກາດມັນກໍຄຶ້ມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ແຮງ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ເງິນເດືອນຍັງບໍ່ໄດ້ນີ້
ໄປປ່ອຍ. ພ້າວໄປຢ່າງແໜ້ນເນາະ. ຜັກຄານີ້ເຮົາກໍຊິຕັດອອກບັດນີ້ ຕັດອອກຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນງຳຕົ້ນກ້ວຍແດ່ ອີກຢ່າງມັນກໍສູງແດ່ ເຮົາຕັດອອກມາມັນກໍຊິປົ່ງເນາະ ມັນກໍຊິປົ່ງ ຊິກິນໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ມັນສູງມັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຍາກ. ດຽວເຮົາຕັດມັນບໍ່ໄດ້ຕາຍຕິ ມັນແຮ່ງແຕກອອກ ແຮ່ງເປັນຍອດງາມເນາະ. ກໍຊິອະນາໄມໃນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຮົກເຄືອແຮງໂພດ ຕາມຂ້າງຫຼັງຫ້ອງນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນກ້ວຍອື່ນກໍຊິບັກອອກເບິດເນາະ ເພາະມັນງຳຕົ້ນມະຂຽບ ຕົ້ນມະຂາມເນາະ ມັນກໍຊິບໍ່ເປັນໝາກຄືອາອຶ່ງໄທເຫັນແລ້ວ. ຕົ້ນເດື່ອກໍຍັງຊິຮ້ອນໆອອກແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວ 2 ປີ ໃຫຍ່ແລ້ວ ຈົນຖ້ວມແລ້ວ ໝາກເດື່ອພີ່ນ້ອງ ເປັນໝາກແລ້ວ ກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນກັບໝ້ຽງ ໝາກເດື່ອ ໝາກເດື່ອກິນໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອີ່ມແລ້ວສາວລອຍ ອີ່ມແລ້ວ. ເອົາມ້ຽນຊະ ມ້ຽນຢູ່ນອກພຸ້ນ ຖ້ວຍມ້ຽນຢູ່ນອກພຸ້ນ ແຊ່ໄວ້ ກິນແລ້ວແຊ່ໃຫ້ແມ່ລ້າງລູກ. ເອີ ເຢີມ ມ້ຽນຫັ້ນແຫຼະ. ເອີ ລ້າງປາກກິນນ້ຳມັນ ລ້າງເປັນບໍ່ປາກ? ເອີ ໄປ ກິນນ້ຳບັດນີ້. ໂອ້ຍ ຈົກເລີຍ. ຖ່າຍແບບໃດ?
ຖ່າຍ
ເອີ ຖ່າຍໄລຟ໌ສົດຊິເປັນຫຍັງ? ເອີ ຖ້າຖ່າຍຄລິບແລ້ວຖ່າຍນະ.
ນ້ອງນຸ່ງເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳ ເພິ່ນມາຮຽນສອນຕັດຄລິບພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງໃຫ້ນ້ອງແຈັກໂຫຼດແອັບຕັດຄລິບໃຫ້ ຕອນໂຫຼດໃຫ້ອ້າຍໄດ້ແລ້ວ. ແຈັກເພິ່ນກຳລັງຊິເຮັດຊ່ອງບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຊື່ຊ່ອງແນວໃດ?
ຊ່ອງວ່າຈັນສະໄໝພາພອນ.
ຈັນສະໄໝພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັນສະໄໝພາພອນ.
ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຄລິບ ຫາກະໄດ້ໜຶ່ງວິດີໂອເນາະ. ຕິດຕາມເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນ ນ້ອງນຸ່ງຄົນຮູ້ຈັກຮັກແພງກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍມາເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ນີ້ເນາະ.
ພາພອນ ພາສາລາວ.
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 ພາສາລາວເນາະ.
ພາພອນເນາະ.
ຈັນສະໄໝ.
ໄປຈັກຊິເຮັດໄດ້ບໍ່ ຫຼືແນວໃດເນາະ ຊິລອງ
ເຮັດວຽກໃນໄຮ່ໃນສວນກະເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບຢູ່ໃນ
ຢູ່ໃນສວນນີ້ແຫຼະ.
ຢູ່ໃນສວນ ມີວຽກຊີວິດປະຈຳວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ແມ່ນໃສ່ໄປ.
ຕອນນີ້ນ້ອງແກ້ມກໍເປັນມືກ້ອງເນາະປ້າລຸງເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນພ້ອມກໍຊອມເບິ່ງຕົ້ນກ້ວຍເນາະປ້າລຸງເນາະ. ລຸງຍົມເພິ່ນກໍເຮັດຮົ້ວຫຍັງອັນນີ້ ຮົ້ວງົວບໍ່ນີ້ນະ? ສະບາຍດີນະ. ໂອ້
ແລ້ວເມື່ອວານຂຸດຫຼັກຕັດໄມ້ມາ.
ໂອ້ ອັນນີ້ມັນຍາວໂພດ ກໍຊິຕັດມື້ນີ້. ໂອ້ ເນາະ ປ້າລຸງເນາະ. ເຫຼັກຕະປູກໍມີເນາະປ້າລຸງ. ເຮັດຫຼັກງົວໄວ້ເນາະປ້າລຸງເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ໄມ້ບັກຍາວໜຶ່ງປ້າລຸງ ບ້າ. ໂອ້ໂທ້
ຕະຂ່າຍໃສ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ໄປມາກໍເອົາໄມ້ໃສ່ເອົາ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໄວ້ອ້ອມສວນຜັກຊະ.
ຂ່າຍນີ້ມັນບໍ່ຍາວປານໃດເນາະ.
ເອົາໄວ້ໃສ່ສວນຜັກ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕັດໄມ້ອ້ອມເອົາ.
ໂອເຄເນາະປ້າລຸງເນາະ.
ລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນກໍຕົກຕອນນີ້ເນາະ ຕົກປ່ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມົດແດງກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມົດແດງ. ຕອນເພິ່ນໄປແຍ່ມາແລ້ວກະເພິ່ນຊິເອົາຂຶ້ນພາດໄວ້ໃນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາລຸງເພິ່ນກ່ຽວເນາະ ກ່ຽວໄວ້ໃນສວນເຮົາ. ຕົວນັ້ນກໍແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຜັກຂະຈ້ອນເພິ່ນກໍສ້ອມປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ເຫຼືອກໍມັນສຳປະຫຼັງ. ສ່ວນຮອບແລງນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນຕິ? ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ. ແມ່ຄູໄປໃສ?
ປູກໄປລວມ ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບພຽງສ່ຳນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ຝາກກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈຄືເກົ່າ ປ້າລຸງ FC ທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າພາຍໃນປະເທດ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບມາອຶ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົບ ໂດຍທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມີແຕ່ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ລາໄປກ່ອນ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ພຸດທະສິນ ລາຄລິບແມ່ພອນ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບາຍບາຍ.